สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ 30 เมษายนนะครับผม เมื่อวานเนี่ยมีการปรับตัวลงมาเล็กน้อยในระยะสั้นนะ ราคามีแรงขายเข้ามาในระยะสั้น แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยการปรับตัวลงมาเมื่อวานก็ยังไม่หลุดไปต่ำกว่าโซนแนวรับที่มันมีการเบรกขึ้นมากลับขึ้นมาได้ก่อนหน้านะครับ เพราะฉะนั้นโซนแนวรับของเราก็จะอยู่ที่ประมาณ 53,270 ถึงประมาณ 54,000 นะ เมื่อวานมีการย่อลงมาเล็กน้อย แล้วก็วันนี้เริ่มจะมีแรงซื้อดันกลับขึ้นมานะครับ ไปดู แท่ง week ก่อนนะครับ แท่ง week ก็ภาพรวมยังดูดีอยู่ ผมคิดว่า week นี้ก็ยังพอมีลุ้นวันนี้วันศุกร์และเหลือเสาร์อาทิตย์นะครับ อีกแค่ประมาณ 2-3 วันรวมวันนี้นะครับ ก็ยังมีลุ้นที่จะปิดบวกลักษณะนี้ ถ้ามันปิดบวกแบบนี้ได้ผมมองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อได้นะครับ แล้วก็ การปรับตัวลงมาในระยะสั้นเมื่อวานนะ ก็เป็นในลักษณะของการลงมา test แนวรับนะ หลังจากเบรกขึ้นกลับขึ้นมาได้นะครับ ก็มีการ ย่อลงไปทดสอบแนวรับอีกรอบ แล้วก็มีแรงซื้อดันกลับขึ้นมาในช่วงนี้นะ ตั้งแต่ช่วงก่อนปิดแท่งเมื่อวานแล้วนะครับ ที่เริ่มมีการ rebound กลับขึ้นมานะ ก็ผมมองว่าน่ายังเป็นลักษณะนี้อยู่ก็คิดว่ายังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ มีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นไป แล้วก็ ถ้าปิดแท่งบวก เป็นแท่ง week ปิดบวกแบบที่เราดูกันเมื่อกี้ได้ก็ยังมีโอกาสที่จะไปต่อนะครับ ที่โซนแนวต้านด้านบนที่ประมาณ 58,000 ถึง 60,000 ได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ผมคิดว่าแรงเทขายที่เข้ามาก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการทุบอะไรนะ เป็นน่าจะแค่แรงขายในระยะสั้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้ฉุดตัวเอาคอยหลาย ๆ ตัว ไม่ว่าเมื่อวานก็ไม่ได้ถึงกับฉุดตลาดให้รูดลงนะครับ เพราะว่าบางตัวก็มีอาจจะมีปรับตัวลงตามบ้าง แต่ว่าก็มีบางตัวที่มีการปรับตัวขึ้นไปนะครับต่อนะครับ อย่าง BNB ETH ก็ยังไม่ได้แย่อะไรนะครับผม เพราะฉะนั้นก็เนี่ยจาก โมเมนตัมเองนะครับที่เทขายเข้ามาเมื่อวานนะโมเมนตัมก็ค่อนข้างเล็กน้อยนะครับ RSI ก็ย่อไปนิดเดียวนะไม่ได้ลงไปทำ low ใหม่นะ ก็ยังเป็นการยก low ขึ้นไปอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าเมื่อวานแค่ย่อในระยะสั้นโดยที่ไม่มีนัยยะอะไรนะ ก็น่าจะกลับขึ้นไปต่อได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังมีลุ้นในการปรับตัวขึ้นไปต่อนะครับสำหรับ Bitcoin คิดว่าการเทขายเมื่อวานเนี่ย ก็ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะตอนนี้นะครับผม ถ้าวันนี้ปิดบวกได้ก็จะถือว่าเป็นการ เคลียร์ในเรื่องของแรงขายที่เข้ามาเมื่อวานนะแล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวกลับขึ้นไปต่อได้นะครับในช่วงวัน เสาร์อาทิตย์นะครับผมประมาณนี้ก็อันนี้ก็เป็นภาพรวม Bitcoin ประจำวันนี้นะยังไงถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.